วันนี้ไปขายของกับเพื่อน เอ เอส เอ็ม อาร์ อันนี้ไปซื้อมาตอนขายของ เริ่มทำกันเลย เอ เอส เอ็ม อาร์ แกะกันดีกว่า โอ้โห เมย์จะมาแล้ว เหนื่อยถ้างั้นยังไงเขาต้องเอานี้จิ้มเหรอ จิ้ม จิ้มเหรอ ก็ไปแปะ เออ ชาตินึงก็ไม่เด็ด จิ้ม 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 แปะ เราต้องใส่ไปในตรงที่มันเป็นถ้วยทุกคน อันนี้น่าจะใช้ได้ คิดว่าชาติหนึ่งก็น่าจะไม่เสร็จ แต่เพื่อคนดู โอเค เราจะสุ่มหยิบมั่วมาหนึ่ง ไม่ได้สักสีนะอันนี้นะตรงนี้นะ เอาสักสีหนึ่งก็ได้ ไม่ได้สักสีเลยทุกคนทำไม เราทำผิดอะไรตรงไหนหรือเปล่า สีขาวนี่ก็ได้มันหล่นอยู่ โอเค งั้นเราต้องเอาออกมาสักกระติดเดียว กลัวมันหล่นหาย มีบางอย่างที่มันหล่นมาแล้วเราไม่สังเกตด้วย อันเล็กอ่ะ ก็ตรงหาง เราจะทำตรงหางก่อนนะคะในช่วงสีดำ เราว่าตัดไปตอนที่เราทำตรงหางเสร็จเลยน่าจะดีกว่า ตอนนี้หางคือเสร็จแล้ว เราจะทำเป็นส่วนตัวตรงขาตรงนี้ก่อน ทุกคนเราเพิ่ง หล่นไปสองเม็ดเมื่อกี้ มันติดมือเราเลยเราจะขึ้นอีกเม็ดหนึ่งหาย คือมันให้ครบไหม หรือว่า มันให้มาไม่ครบอะตายได้ไงมึงบอกทำมันนี้ก่อนแล้วกัน ไม่แล้วว่าเราจะไม่ทำเป็นส่วนๆแล้วเราจะเอาออกมาใช่ไหมแล้วก็วางวางวางเลยก็แล้วแตะแตะแตะไปเลยจบ ตอนนี้ได้ประมาณนี้แล้วทุกคนเจอกันตอนประมาณ เลยประมาณครึ่งหนึ่งได้ละ คนทำหายไป เม็ดหนึ่งเรียว เออเราทำหายไปเยอะมากเลยตอนนี้ทุกคนเราคิดว่าไปภาคสองดีกว่านะคุณเราไม่ไหวจริงๆอ่ะมันเยอะมากเลยเดี๋ยวไปเจอกันต่อที่ภาคสองนะปุย